เข็นเร็วมากทุกคน <laughs> ไม่รู้ใครตัวรีบไปไหนแล้วนะชมพูขาวดีป่ะอันนี้ดีป่ะ เนาะ หรือว่าดูลายอื่น
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fernny Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนา เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนาะมีคลิปหนึ่งที่เฟิร์นประกาศแบบว่าเฟิร์นมีลูกสาว แล้วก็เรากำลังจะแต่งห้องใหม่ให้ลูกนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์แล้วว่าเราจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไปใส่ในห้องของเรากันก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปดู before ของห้องเราก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างกับลักษณะของห้องที่เฟิร์นจะมาแต่งเป็นห้องของเจ้าตัวเล็กของเฟิร์นนะคะ เนื่องจากว่าเป็นห้องโถงที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ เป็นโซนห้องรับแขกเก่าของเฟิร์นนั่นแหละ แต่ว่ามันดูเหมาะที่จะจัดเป็นห้องของลูกน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์กันเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรทานรองท้องกันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้หิวมากๆเลย แล้วก็ร้านอาหารที่เราเลือกมาทานในวันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เรากิน เอส แอนด์ พี
ตอนนี้มาขอวีลแชร์ก่อนแม่ท้องใหญ่แล้วเดินไม่ไหว สามารถมาขอได้ตรง ก่อนทางขึ้นไปชั้นสองค่ะ นะ พนักงานทำความสะอาดให้อยู่ คือตอนนี้ของเซลล์เยอะมากทุกคน มันจะเซลล์ถึงวันที่สามมกราใช่ป่ะ เฟิร์นก็เลยตัดสินใจว่าเออ วันนี้จะมาดูของเข้าบ้านไปเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงปีใหม่เราไม่ได้ไปไหนใช่ไหม เราจะได้แบบทำห้องนะคะ ซึ่งหน้าที่คนที่จะมาแต่งห้องในวันนี้นะคะ ก็คือไคโตซังกับคุณพ่อเฟิร์นนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะเป็นคนกำกับอย่างเดียว เลือกอย่างเดียว หน้าที่ผู้หญิงมี แค่ไม่กี่อย่างคือชี้นิ้วสั่ง แล้วก็จ่ายเงินนะคะ ที่เหลือให้แรงงานผู้ชายทำ อันนี้ไคโตะกำลังเข็นรถเข็นให้อยู่ ดูสิ <laughs>
เอาละค่ะ ธีมห้องในวันนี้เนี่ยที่มีในใจของเฟิร์นนั่นก็คือธีมประมาณสีชมพูขาวนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เรามีการเตรียมสีเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทาห้องเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่าได้ลูกสาวด้วยนะคะ สีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นสีที่เหมาะสมมากที่สุด แต่ว่าตัดกับขาวหน่อยจะได้ดูสะอาดสะอ้านเนาะ
ประเด็นคือตอนนี้ไคโตะซังเข็นเล่นสนุกมาก เข็นเร็วมากทุกคน <laughs> ไม่รู้ไคโตะรีบไปไหนแล้วกัน แม่ยังดูของไม่เสร็จเลยนะป๊า แม่ยังดูของไม่เสร็จเลยนะ ไปทางนู้นป๊า <laughs> อย่าทำแบบนี้ ถ้าแม่เดินไหวแม่เดินเองแล้วนะ <laughs> ดูดิ ทุกคนดูทำหน้าทำตา พอใจแกล้งมาได้
นี่ใส่ต้นไม้ใส่
ใส่ต้นไม้ก็สวย
แต่อย่างอื่นเขาต้องซื้อเสริมนะจ๊ะ
เราจะไปเอาอะไรต่อ
อืม
จะเอาโมนาลิซาใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวไปดูถาดใส่อาหารของไคโตะซังด้วย มาดูจานนะคะ สำหรับใส่
ใส่วิ
อืม เออเดี๋ยวไปเอา เออ นี่ค่ะ ทีนี้เอาไปคลุมโซฟา หรือเออโซฟาห้องสีชมพูหรือชมพูไปก็เป็นเหลืองไปตัด
โซฟา
นี่ของเธอต้องเป็นอันนี้
เลยมะ
อืม
เมตรห้าสิบสองเมตร
นี่ไงนี่ไงมันมีไซส์ ไซส์โซฟาเราอ่ะมันประมาณประมาณเมตรห้าสิบคูณสองเมตร ตัวนี้ก็สวย
อืม
เพราะห้องมันเป็นสีชมพูไงชมพูขาวดีป่ะอันนี้ดีป่ะ
อืม
เนาะ หรือว่าดูลายอื่น แม่เลือกสีนี้แทน
สีชมพู
สีชมพูหวานหวาน
อืม มันอ่อนจ้ะสีอ่อน
โอ้
อันนี้ อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองปะ
อืม
อันนี้โอเค รุ่นนี้คือใช้ใช้มาหลายอันแล้ว
อืม
เราใช้ตั้งแต่เตียงนอนเรา แล้วก็คราวนี้เราจะทำเตียงลูกเราใช้เป็นตัวนี้เอาไปคลุมโซฟาแทน แต่ดูของป๊าว่า ป๊าจะเอาผ้าตัวไหนไปเปลี่ยนห้องนอนเรา เพราะเดี๋ยวห้องนอนเราเราจะทำ makeover ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เราเราทำของห้องลูกก่อน นี่สีชมพูนะคะ
อันนี้เมตรสี่สิบสองเมตร
โอเคค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเฟิร์นซื้ออะไรกันบ้างนะ ต้องบอกว่าอยู่ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทั้งหมดเนาะที่เฟิร์นไปซื้อมา เนื่องจากว่าวันนี้มันมีเซลล์ด้วยนะคะ อันแรกเดี๋ยวให้ใครตัวหยิบให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวแผ่นชั้นนะคะ คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเฟิร์นเนี่ยมีตู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะเอามาใส่เพิ่ม ซึ่งเฟิร์นซื้อตัวนี้มาสองแผ่นมากับตัวไอตัวถังวางอันเนี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเอาไว้ใส่ของเล่นในตัวเล็กได้เวลาแบบเราซื้อของอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วก็มันซื้อเขียงมาด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวกับห้องห้องที่กำลังจะทำนะ พอดี อยากได้เขียงกับที่ผสมอาหารมาใหม่นะคะ ก็ซื้อมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในโซนนี้นะคะ ก็คือไคโตซัง เขาซื้อมาไว้ใส่ต้นไม้ของเขานะคะ แล้วก็มีผ้าห่มสีชมพู มีผ้าปูที่นอนสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวถาดเอาไว้ใส่ เนี่ย ตัวถาดอันนี้เอาไว้ใส่พวกแบบกระถางต้นไม้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยต้องไปประกอบกับไอตัวกระดานอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโซนห้องทำงานของไคโตซังมากกว่าเนาะ นี่อุตส่าห์ไปได้มา
ก็ next video ก็ทำให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวจะหลังจากที่เราทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ baby room makeover แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำในเรื่องของห้องทำงานของไคโตะด้วย แล้วก็ห้องนอนของเราด้วย เพราะว่าช่วงนี้คือเราไม่ได้ทำการรีโนเวทห้องอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีตู้นี่ทุกคนอยู่ข้างนอกตอนนี้ ตู้เราซื้อมาสามตู้นะคะ คือมีตู้เดี่ยวเล็กๆ เอาไว้ใส่ของ แล้วก็ตู้หนังสือ แล้วก็มีตู้ทีวีใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้สภาพห้องคือแบบยังไม่โอเคนะ อย่างที่ให้เห็นไปในตอน before เนาะ
เยอะเกิน
แล้วก็พอหลังจากนี้นะคะ ก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำการประกอบตัวพวกเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ ว่าจะเอาจัดเรียงไว้ตรงไหนนะคะ ห้องที่จะทำก็คือห้องด้านบนที่ไคโตะซังเดินเข้าไปตรงห้องนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราที่channel นี้นะคะ มาดูกันว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะรีเมคห้องออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย